สวัสดีเพื่อนๆชาวHamaHamee Last War ทุกคนนะคะ ก็ วันนี้นะคะจะมาให้ Trick and Trip สั้นๆดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการฟาร์มหรือว่าการหาทรัพยากรจากภายในพื้นที่นะคะ ก็ถ้าภายในพื้นที่นะคะ ถ้าเราลองลากไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นฟาร์มนะคะ หน้าตาแบบนี้เนาะ มันก็จะมีหน้าตาทั้งหมด 3 แบบนะคะ อันแรกก็คืออันนี้เลยแร่ทองนะคะ อันถัดมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นบ่อเหมืองนะคะ ก็คือจะให้เหล็กนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็คือฟาร์มเพาะปลูกนะคะ จะให้ข้าวนะคะ ในการฟาร์มแต่ละอันนะวิธีการฟาร์มก็คือเรากดที่ฟาร์มใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นถ้ามันไม่มีตัวอยู่ รูปเคียวเกี่ยวข้าวบนหัวฟาร์มนะคะ ก็จะถือว่าเป็นบ่อเปล่าๆนะคะ เป็นฟาร์มเปล่าๆไม่มีคน แต่สมมุติว่าอย่างอันนี้นะคะ มีรูปเคียวรูปเกี่ยวนะคะ อยู่ข้างบนเนี่ย ก็แสดงว่ามีคนนั่งนะคะ โดยสีจะบอกได้ เราส่งมาที่บ่อนี้นะคะ ก็ มานั่งปุ๊บถ้าเป็นของเรานะคะ มันจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นของเพื่อนในกิลด์เรานะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะ และถ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ก็คือคนที่ไม่ใช่อยู่กิลด์เรานะคะ ก็จะเป็นฟาร์มแบบนี้ ทีนี้ฟาร์มแต่ละอันเนี่ย มันก็จะมี เลเวลที่แตกต่างกันนะคะ การที่มีเลเวลที่แตกต่างกันน่ะ หมายถึงการมีทรัพยากรในบ่อเนี่ยที่ไม่เท่ากัน อย่างอันเนี้ย เลเวล2ใช่ไหมคะ ก็จะมี 43,200 เหรียญนะคะ ก็คือถ้าเราฟาร์มจนหมด มันก็จะมี 40,000 กว่าเหรียญประมาณนี้นะคะ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเรายังฟาร์มไม่เสร็จเราออกก่อนได้ไหมได้นะคะ ถ้าทรัพยากรในบ่อมันยังเหลืออยู่เยอะเนี่ย มันก็จะเหลือให้คนอื่นมาฟาร์มต่อนะคะ อันนี้คือเราฟาร์มไปแล้วหน่อยนึงมันหายไปใช่ไหมคะ มันก็จะเหลือไม่ค่อยเต็มเห็นไหมคะ อันเต็มถ้าเต็มเนี่ยมันจะเต็ม 43,000 แต่อันนี้เราฟาร์มไปแล้วหน่อยนึงมันก็เลยเหลือ 42,000 ประมาณนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองหาวิธีการหาฟาร์มนะคะ วิธีการหาฟาร์มคือบ้านเราอยู่ตรงไหนนะคะ เรามากดที่ปุ่ม แว่นขยายตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกตรงรวบรวมนะคะ มันก็จะมีบ่อเหมืองก็คือหาเหล็ก ฟาร์มเพาะปลูกหาข้าว แล้วก็แร่ทองหาทองนะคะ อันนี้จะมีการหานะคะ ซึ่ง เขาก็จะบอกเลยเนี่ยว่าเช่นบ่อเหมืองจะได้ 72,000นะคะ ฟาร์มเพาะปลูกถ้าเป็นเลเวล2เหมือนกันเนี่ยก็จะได้เท่ากัน 72,000นะคะ แต่แร่ทองถ้าเป็นเลเวล2เนี่ยมันจะได้ 43,000นะคะ ซึ่งในแต่ละอันที่มันเลเวลเดียวกันเนี่ยเลเวล2เหมือนกันเนี่ย เวลาในการทำฟาร์มเนี่ยจะเท่ากันนะคะ แต่ว่าของอะทองอะจะได้น้อยกว่าข้าวแล้วก็เหล็กนะ ทีนี้เราก็สามารถกดหาได้เลยค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าเราอยากได้สักเลเวล 5 เราก็ลองกดค้นหาดูนะคะ นี่มันก็จะพาไปแล้วที่เลเวล 5 แต่ว่าการพาไปเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจะได้บ่อเหมืองทองเต็มๆแบบนี้เสมอไปนะคะ บางทีมันก็อาจจะพาไปหาอันที่ฟาร์มไว้แล้วเมื่อกี้อย่างเราลองหาเลเวล 2 นะ ที่เราฟาร์มไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ มันก็จะพามาอันที่เจออยู่รอบๆบ้านเราโดยไม่จำเป็นต้องเต็มนะคะ ก็จะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ถ้ามันไม่มีอยู่รอบๆบ้านเราอ่ะ มันก็จะขึ้นว่าหาไม่เจอนะคะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนเขาชอบถึงยึดนาเลเวลสูงๆกัน เพราะว่ายิ่งนาเลเวลสูงเนี่ย ไอ้เจ้าทรัพยากรพวกเนี้ยนะคะ เลเวลมันก็จะสูงตามไปด้วยเนาะ แล้วก็นอกจากเนี้ยก็คือมันก็จะให้ buff ด้วยนะคะ ไอ้ตัวนาเลเวลสูงๆเนาะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการ ฟาร์มแล้วก็ดูเวลากันนะคะ เนื่องจากกิจพันธมิตรท้าดวลวันจันทร์เนี่ย การฟาร์มเนี่ยมันจะได้แต้มด้วยนะคะ ก็ข้าวเหล็กแล้วก็ทองนะคะ กี่ฟาร์มไปกี่อันที่ได้เนี่ยจะได้แต้มกี่อันก็ว่าไปนะคะ พอดีเราเปิดดูไม่ได้เนื่องจากวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะเนาะ ก็สรุปว่ามันจะได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการได้ของมันคือเมื่อเราเข้าไปนั่งในฟาร์มนะคะ แล้วฟาร์มจนกระทั่งมันหมดครบจนสิ้นสุดนะคะ เขาก็จะลุกออกจากฟาร์มเองกลับบ้าน ตอนที่ลุกออกจากฟาร์มเองกลับบ้าน ไม่ว่าด้วยจะเป็นการที่ครบแล้วออกเองหรือว่าเรากดออกนะคะ แต้มอ่ะมันก็จะขึ้นที่พันธมิตรกิจท้าดวลวันจันทร์ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะชอบเอาตัวฟาร์มไปทิ้งเอาไว้ก่อนตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ กับฟาร์มเลเวลสูงๆ เพื่อให้เวลามันลุกออกจากฟาร์มตอนหลัง 9 โมงเนี่ย เราก็จะได้แต้มเยอะๆนะคะ เป็นการทำแต้มอย่างหนึ่ง แล้วก็จะได้ทรัพยากรเยอะๆด้วยเนาะ ทีนี้แล้วเราจะดูยังไงว่า เราอ่ะจะทำฟาร์ม แต่ละฟาร์มเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีวิธีดู เราอยากให้ลองกดนะคะ เช่นตี้เบอร์ 1นะคะ ฟาร์มเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีเขียนบรรทัดที่2นะคะ ว่าในการรวบรวมเนี่ยจะใช้เวลา 1 ชั่วโมง 18 นาทีนะคะ แล้วก็การเสร็จเนี่ยจะคาดการณ์ว่าอยู่ที่วันที่ 28 เดือน 4 เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 18 นะคะ อันนี้ก็คือมันบอกให้ได้เลยว่าเนี่ยเสร็จประมาณ 3 ทุ่มนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะได้แบบ ฟาร์มเลเวลสูงๆ แล้วก็ฟาร์มนานๆนะคะ มันก็ต้องขึ้นมาหาเลเวล 9 เลเวล 10 บนนี้นะ อย่างอันนี้ก็มีคนฟาร์มทิ้งไว้ไม่เต็มใช่ไหมคะ สมมติเรากดฟาร์มเนี่ย ก็เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าใช้เวลา 6 ชั่วโมง 19 นาที ฟาร์มเนี่ยคิดว่าน่าจะเสร็จตอนประมาณตีสองครึ่งนะคะ ซึ่งมันก็ไม่พอเนาะ ก็คือถ้าจะเอา 9 ชั่วโมงเนี่ย ก็ต้องมาฟาร์มแถวๆแบบช่วงใกล้ๆเที่ยงคืนนะคะ ถึงจะได้ 8-9 ชั่วโมงเนาะ ทีนี้ก็จะมี trick อีกนิดนึงตรงที่ว่าแต่ละทหารนะคะจะมีการสามารถแบกของที่ฟาร์มเนี่ยได้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็แต่ละตี้เนี่ยจะมีการใช้เวลาฟาร์มไม่เท่ากัน เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงนะแต่ทีนี้เราลองดูอันนี้ก่อน อย่างเนี้ยตี้แรกเราใช้เวลา 6 ชั่วโมง 19 นาทีใช่ไหมคะ แต่ถ้าตี้ที่2เนี่ยเราจะใช้เวลา 7 ชั่วโมง 15 นาที ตี้ที่3ใช้เวลา 7 ชั่วโมง 15 นาที ตี้ที่4ก็ใช้เวลา 7 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะ แล้วก็การฟาร์มเนี่ยเราจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดเหมือนกันนะทีนี้เราไปดูว่าทำไมถึงเวลาฟาร์มไม่เท่ากันนะคะ สาเหตุก็เพราะอันนี้ค่ะ วิจัยนะคะ วิจัยโรงรถเนี่ยอย่างที่เราเคยอธิบายไปในคลิปก่อนนะคะ ว่าวิจัยโรงรถแต่ละเบอร์เนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับว่า ตี้ที่วางอยู่ว่าอยู่ไหนนะคะ อย่างโรงรถเบอร์1ก็ของเบอร์1ของเบอร์โรงรถเบอร์2ก็ของเบอร์2นะคะ ทีนี้มาดูโรงรถเบอร์1มันจะมีวิจัยอันนี้นะคะ บอกว่า speed รวบรวมเพิ่มขึ้น 20% นะ เพราะและอันเนี้ยเราวิจัยไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตี้ที่1ของเรามันก็เลยใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นนะคะ ในขณะที่โรงรถที่2เรายังไม่ได้วิจัยนะคะ มันก็เลยใช้เวลาเต็มไม่มี buff นะคะ แล้วก็โรงรถที่4เนี่ยเราก็ยังไม่ได้วิจัยเหมือนกัน มันก็เลยยังไม่มี buff ก็เลยใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมแต่ละตี้นะคะ มีการใช้เวลาในการฟาร์มไม่เท่ากัน สาเหตุก็เพราะว่างานวิจัยอันนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ที่เราบอกว่ามันจะมีการโหลดนะคะ หรือว่าทหารแต่ละตี้เนี่ยบางทีก็อาจจะมีการ แบกไม่เท่ากันนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆ เลเวลของบ้านเรายังน้อย เลเวลของทหารเรายังน้อยนะคะ ถ้าให้เราไปฟาร์มเลเวล9 เลเวล10เนี่ย เราอาจจะไม่สามารถฟาร์มจนครบหมดทรัพยากรทั้งบ่อที่มีได้นะคะ มันจะต้องลุกออกมาก่อน เพราะว่าทหารแบกไม่ไหวนะคะ สาเหตุที่ทหารแบกไม่ไหว มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง อันที่1มาดูที่วิจัยก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีผลมากมายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากว่าจะวิจัยมาถึงขั้นเนี้ย ก็คือทหารเรามักจะไปไกลแล้ว ก็คืออันนี้นะคะ เป็นการโหลดของกองกำลังทหารเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าวิจัยอย่างของเราสูงสุดแล้วมันจะเป็น 15% อันนี้มันจะไม่ค่อยมีผลกับในบ่อนะคะ มันจะมีผลกับการไปตีคนอื่นเขานะคะ อันนี้เสริมไปให้นิดนึงเนาะ ก็ อย่างของเรานะคะ รายงานการรบเนี่ย เวลาเราไปปล้นไปตีคนอื่นเขานะคะ มันก็จะได้เนี่ยนะคะ อย่างเนี้ยได้ข้าว 3.3M ได้เหล็ก 1.1 นะคะ แล้วก็ได้ทอง 1.2 อันนี้คือเราอ่ะ อันนี้คือการโหลดทหารน่ะ เราได้เต็มที่อยู่ที่ 5.7M นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่ะทหารเรายิ่งสูง และวิจัยเรายิ่งสูงเนี่ย ในการปล้นแต่ละครั้งเราจะได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมติว่าทหารเราเลเวลต่ำ หรือว่าการวิจัยเราเลเวลต่ำอ่ะ ตรง การโหลดตรงเนี้ยมันก็จะได้น้อยลงนะคะ ส่วนอัตราส่วนของข้าวของเหล็กของทองที่ได้เนี่ย มันจะได้ขึ้นอยู่กับว่าฝั่งตรงข้ามเรานะมีอะไรเป็นหลักสำคัญนะคะ อย่างคนเนี้ยเราสอดแนมมาแล้วเขามีข้าวเยอะสุดเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปล้นน่ะมันก็เลยเทหนักไปทางข้าวนะคะ แล้วก็จะได้เหล็กกับทองอ่ะน้อยตามลงมานะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า บ้านที่เราไปปล้นเนี่ยเขามีข้าวกับเหล็กเยอะเราก็จะได้ข้าวกับเหล็กเยอะพอๆกันประมาณนี้นะคะเมื่อกี้วิจัยไปแล้วใช่ไหมคะ อีกอันนึงก็คือเลเวลทหารค่ะ เรามาลองดูเลเวลทหารกัน เอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะ อย่างเช่น อันนี้เลเวล5นะคะ โหลดกองกำลังทหารเนี่ยคือทหาร1คนที่อยู่ในกองกำลังนะคะ มันจะสามารถเอาเลเวลขอโทษค่ะ จะสามารถแบกของได้เท่าไหร่นะคะ ก็คืออันเนี้ย 1,200 เนาะ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับเลเวล8นะคะ เนี่ยเลเวล8มันจะ1ตัวเพิ่มขึ้นเป็น 1,800 นะคะ อันนี้ก็คือโหลดกองกำลังทหาร ทีนี้ในแต่ละกองเนี่ยมันจะสามารถโหลดได้เท่าไหร่นะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวฮีโร่ค่ะว่าเขาพาทหาร ไปได้เท่าไหร่นะคะ
Success is not the end.
ก็คือมาดูตรงนี้สั่งการนะคะ อย่างอันเนี้ยเมอร์ฟี่ของเราเนี่ยพาทหารไปได้ 419 นาย เพราะฉะนั้นถ้าเมอร์ฟี่อยู่ในตี้อันนี้นะคะ ก็จะมีการพาทหารไปทั้งหมด 419 นาย แล้วเราก็จะเอาทหารแต่ละคนของแต่ละฮีโร่นะคะ มาบวกกันว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นทหาร1กองที่จะส่งไปนะคะทหาร1กองที่จะส่งไปดูตรงไหนก็คือเราลองดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้นะคะจะเห็นเลยว่าทหารเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ 2,095 นายนะคะ อันนี้ก็คือจำนวนทหารที่ฮีโร่พาไปได้นะ แต่สมมุติว่าถ้าเป็นฮีโร่เลเวลต่ำเนี่ยมันก็จะน้อยลงเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ของเราตี้เล็กสุดเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ 1,500 นาย ก็ประมาณนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการโหลดได้ที่ไป เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลกับทั้งการโหลดของการปล้นแล้วก็การโหลดของการฟาร์มนะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปฟาร์มเอาคะแนนของวันกิจวันจันทร์นะคะ ก็เราก็ไปส่งเลยตั้งแต่ช่วงเย็นๆดึกๆของวัน อาทิตย์นะ แล้วก็ดูว่าตรงเนี้ยเวลาฟาร์มเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วมันน่าจะเสร็จกี่โมงนะ อย่างอันเนี้ยถ้าไปฟาร์มส่งฟาร์มตอนเนี้ยก็คือจะเสร็จตอนตีสองครึ่งมันก็ไม่พอนะคะ แนะนำว่าให้ฟาร์มเสร็จหลังจาก 9:05 น.เป็นต้นไปนะคะ ประมาณ 9:06 น.นะ มันจะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือถึงแม้ว่าจะไม่มีกิจนะ ก็ควรจะต้องฟาร์มเอาไว้นะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆ เลเวลหลังๆเนี่ย มันจะใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมากนะคะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย และถ้าใครมีปัญหายังงงสงสัยตรงไหนหรืออยากทำให้คลิปอันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้จะพยายามทำให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ